ตายนะ <laughs> ชิวดีเว้ย โอ้ชิวดีเว้ย
Supporter มาแล้วเทพ
ป้าบ ขอบคุณท่านคุณอย่าง500 ดาวนะครับ เฮ้ยป้าบสวยอาร์ตโอ้เรานี่มัน combo พี่น้องจริงเลยให้ตาย เดี๋ยวผมถางทางให้ผมถางทางให้ป้าบ ป้าบ สุดยอดยังไม่ได้ลุกเลย สวย
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย สวย สวยสวย ปึ๊บสวยเอายังตามมาได้ว่ะ สวย สวยสวยโอ้โหจู่ๆไม่ไหวแล้วเนี่ย สวย พอเราไหมโอ้โห โอ้ เฟรมรอดอยู่เฟรมรอดอยู่เฟรมรอดอยู่ เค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  ใช่ไหม
A mouse has been caught.
เคเคสวยสวยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอาว่าเรือเจ้าเรือเจ้าเรือเจ้ามาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนต้องเลี้ยง stack ไว้ทุกคนเลี้ยง passive ไว้แล้วเราจะไม่ตายจากการโจมตีหนึ่งครั้ง นะสำคัญคือการเลี้ยง passive นะครับ ถ้าไม่เลี้ยง passive เราจะโดนธรรมดา2ที่ตายแต่เนี่ยยังไงก็ตายเฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยไม่ตายว่ะ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้ตัวละครนี่มันดีจริงๆ สวยระเบิดควันได้เลย อ่ะชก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  เฮ้ยไอ้อาร์ต <laughs> หมดทีมเลย <laughs> ไม่แต่ไม่มันจับไม่ได้มันกูตีกู skill ตีที่กูเรา โอเค ฮึบ สวยโอ้โหกองชกฟ้าประทาน <laughs> โอ้โหรอดตายปาฏิหาริย์ ชิบหายละอาจล้ม โอ้โห ระเบิดควันได้เอาเลยครับ
A mouse has been caught.
โอ้
A mouse has been tied to a rock.
ไปอาร์ตไปโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยยังตึง มีกับดักไหมมีด้านซ้ายมีด้านซ้าย เฮ้ยดิ้นได้ โอเคแมวตีได้แมวตีได้มุมนี้ ชี้หายโอ้โห
A mouse has been caught.
โอ้ยโคตรสวยเลยมุมนี้ มันมีหายตัวโอ้ไม่นี่ไงแมวอยู่นี่แมวนี่สวย
Yeah, boy.
โอ้โหยาวกูบอกเลยการนี้ยาวยาวแน่ยาวแน่แน่ยาวแน่แน่ <laughs> ยาวแน่แน่โอ้ยสวยงาม แมวไปละแมวไปละ เดี๋ยวเฟรมกระแทกแมวอัดมุมให้ เดี๋ยวเฟรมรับจุบให้เฟรมรับจุบให้ไม่เป็นไร ไปด้านชิดไปอาร์ตไปด้านชิดไปเฮ้ย เฮ้ยเกินโอ้โหเกินไป เกินปุยมุยโอ้ my god ไม่ได้เวลแมวไม่ได้เวล น้ำหอมสามก็เล่นไม่ได้ครับบอกเลยน้ำหอมสามก็เล่นไม่ได้ สวัสดีคุณคิดโอ้ my god <laughs> โอ้แมวมันมาแต่ซ่อมไปออกจีจีครับ โอเคไป <coughs> ชิบหายละไปเร็วแล้วกำแพงเลยอาร์ตกำแพงเลยง้างมาชกกำแพงง้างมาชกกำแพงอย่างเดียว
A mouse has been caught.
ชกกำแพงชก กำแพง อีกทีเดียวอีกทีเดียวจบละอีกทีเดียวจบละอาร์ตชกกำแพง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 ออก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  เกือบไม่ทัน GM มันใช้พลังของ GM ในการสั่งให้แมวปิงแน่เลยทุกคนผมรู้สึกได้ โอ้สวยมาโอ้โหเอ้า เฮ้ยแมวตาแดงท้ายเกมแมวตาแดงท้ายเกม อ้างแต่ก็จะมีบางคนที่แม่งโชคร้ายเว่อร์โอเคผมอยากจะบอกว่าแมวอยู่ห้องผม bye bye แมวอาจจะเป็นแมวท่อคุณคิดดีแล้วแมวท่อกำลังมา ระวังยาสมบัติกับยาเกาะเอายาสมบัติประกัน ไอ้แมวท่อ แมวท่อ <laughs> ย่ำเลยย่ำเลย เฮ้ยแมวกำลังมา โอเค โอ้ยโอ้โห เกิดปุยมุยโอ้ my god เอ้ยมันหลบ vision ดีใช่ไหมโอ้ยาตาแดง เฟรมบิน50แล้วถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ เฮ้ย ระเบิดมันดีเกินแมวไปข้างล่าง ง่า กลัวนะกลัวไม่ใช่หรอกกลัวมากตอนเนี้ย
Cat's invisible.
ใช่แมวหายตัวเอ้ยโอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่องเลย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  แบบมึงจุกไปอะจุกเท่าที่ทำได้โอเคไหม จุกเท่าที่ทำได้ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุกไปจุกไปจุกไป
A mouse has been caught. A wedge of cheese has been pushed through.
แง่โอ้ my god อ้า ช่วยกูด้วยนะกูโชว์เท่อ้าสวยโอ้เยี่ยมเลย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 ไอ้นิมเบิลนิมเบิลนี่มันเกินไป ได้เลยคุณหยางนะผมสละให้ทุกครั้งแน่นอน เฮ้ยแมวไอ้ตัวระวัง โอ้เบอร์คิวมันมาเนียนเบอร์คิวมาเนียนโอ้มาเวเนียนสวย โอ้ยสวยโอ้คอคูเรตเต็ดไงคอคูเรตเต็ดบอกเลยจังหวะเนี้ยพระเจ้าคอคูเรตเต็ดไปแล้ว เอออ้าว โอ้โหเอ้ยโถเอ้ย โถเอ้ยโอ้โห โอ้โห
A mouse has been caught.
เฮ้ย อาร์ตกิ้งช่วยเร็ว กิ้งแล้วช่วย
A mouse has been tied to a rocket.
เอ้าไออาร์ตออกไปแล้ว ไอ้มีฟอง มีฟอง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 หนี
A mouse has been rescued.
อาร์ตโอ้แย่แล้วหมดหวังแล้วหมดหวังละ ฟองมันมีเวลาแตกเองอยู่นะไม่ต้องห่วงหรอก หาวิธีไปกำแพงให้ได้ก่อนดีกว่า มาวะมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ฮ่าฮ่า pro player ไง 2 2 0 2 0 ไม่เหมือนไออาร์ตหรอกนะ วู้ฮู้ อยากจะมาไล่FallDyยังเร็วไปอีก10 ปี จับรับจับรับจับรับ
Move up and grab the cheese.
Very good ไอ้ว่าแมวมา เยี่ยมเลย เอ้ยสุดยอดอันนี้โอ้โหสวิชนะสวิช เฮ้ยไอ้อาร์ตกูโดนช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหจบแล้ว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 อุ้ยสวยเลยออนนี่ โอ้โหออนนี่ออนนี่นี่มันยอดมนุษย์จริงๆว่ะทำไมออนนี่มันมาไวอย่างนั้นวะเนี่ย
A mouse has been rescued.
ไปเลยอาร์ต จับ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 สวย เฮ้ยโดนเต็มเต็มเลยโอ้ my god ไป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 หนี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 
A mouse has been caught. A mouse has been
อ้า คิตตี้โอ้โห โอ้คิตตี้เอาไม่นะ คิตตี้มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องว่ะคิตตี้
A mouse has been rescued.
ชี้ หายเลยโอ้ย
Bye, have a great time.
ให้ชีวิตมันรันทดจังวะ กูรู้ละใครควรบินคนแรก มันทำอะไรตรงนี้อาร์ตฮะ
Yeah, boy.
เยี่ยมเลยรู้สึกดีชะมัด
A mouse has been rescued.
มันหายไปทั้งเกมเลย โอ้โอ้ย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 ไม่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 อย่าพยายามอย่าพยายามอ๋อนี่ไม่มีหรอกโอเคอย่า เฮ้ย เอาไอ้อย่าแม่งบังซ้ายก็โดนขวาโอ้โห ยากหน่อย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  นี่ไง
A mouse has been eliminated.
ว่าไงวันนี้ว่าไงว่าไงว่าไงว่ายังเร็วไปนะที่จะใช้วิชานี้กับเฟรมนะฮะ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละอ๋อนี่
Yeah, boy.
เฮ้ยแล้วทำไมต้องมาตอนนี้พอดีด้วยอ่ะเฮ้ยทุกคนไออาร์ตมันหายว่ะ นะไออาร์ตมันหายว่ะ มันกำลังหนีมันกำลังหนีมันกำลังหนี ไออาร์ตกำลังหนี ไออาร์ตมันกำลังหนี มันกำลังหนี จัว พยายามทำอะไรอาร์ต อนุญาตไม่อนุญาตนะ
A mouse has been eliminated.
บินเลยโอ้โหบินเลยว่ะ น่าสงสารไออาร์ตจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
There's a crack in the wall.
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนอันนี้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนนะ
Stop the mice from escaping.
โอเค ยังไม่จบหรอกนี่มันยังไม่จบหรอกมันยังไม่จบหรอก เฮ้ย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  โอ้โหแล้ว เข้ามา อ้าจ้าว้า อย่าเพิ่งไปเด้แน่จริงอย่าเพิ่งไปเด้แน่จริงอย่าเพิ่งไปเด้เอาดิอย่าเพิ่งไป ยายกูรอดไปได้นะวันนี้ยายกูรอดไปได้อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัว กูถามจริง
Bye, have a great time.
กูถามจริงกูถามจริง
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ